ก็อะไรไกลอะไรตื่นเช้ามาก็เห็นอยู่แล้ว
ฉันเลยนะครับเพราะว่า เฮ้ย ตามนั่นแหละ
เฮ้ยโหโคตรเท่
คือเล่นแป๊กนะก็
เอ้ยผม แชร์อันนี้อันหน่อย
มันรู้ทันไง คือมันรู้ทันก็
ยอดโคตรเท่
โอ้ เดี๋ยวหามุกใหม่ให้
โอมชอบภาพเนี้ยเดี๋ยวผมส่งไปให้ลงเฟซไปแล้วเรียบร้อย
ทำไมต้องส่งเวลานี้เดี๋ยวภาพที่คุณเพื่อนผมส่งมาเดี๋ยวผมเอาขึ้นใน YouTube ให้ดูแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่อยู่ในเฟซแชร์ไปแล้วไม่ได้ส่งแล้ว
ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ part นี้ก็เอาบ้านให้เสร็จเลย ทำให้เสร็จไปทีละอย่าง ถ่านกูไม่มีเซ็งมากเฮ้ยเดี๋ยวเราเอา
ไม่ต้องถามนะครับว่า เพื่อนโอมหายไปไหนเนี่ย
ใครอ่ะ
ติกูเนี่ย
โอเคต่อเฮ้ยกระตุกกระตุก
เอาโอมตอบไปดิ ผมไปทำอะไรฮะ
กระตุกกระตุกกระตุกปักใครพิมพ์
กระตุก
TP อย่างนี้วะ
เอ้าแล้วพี่เป็นไงอ่ะ
บ้าปะเนี่ย พิมพ์ทับ TP แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ชื่อแบบนี้มันมีทับด้วยดิ
เออก็ว่าดิทำไมทีพีไม่ได้วะ
เกมจะให้ดูเฮ้ยทำไมมันกระตุกมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อเอ้ย
ทำไมต้องแหกปากด้วย
เกิดอาการกระตุกหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นอ๋อไม่กระตุกแล้วสงสัยเมื่อกี้มัน เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำเสี่ยงไหม
อื้อหือ
เดี๋ยวอุปกรณ์ก็ไม่พร้อมเอาไงดีวะ
กู ทำใจ
ชอบ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้อง
เออ
ลงเหรอลงไหม
ไป
ลงยังไงก็ต้องลง
เสกเลยเสกเลยครับผมยินดี
อุ้ยอย่า
ปักลงไปก่อนเดี๋ยวเราเอาโต๊ะครับ
วิจะตายแล้ว
อย่าเพิ่งรีบดิขึ้นทำเป็นทางลงไปมัน
ได้เลย
อู้หูมีน้ำมีน้ำอู้
มีเหล็ก เว้ย โอเคเดี๋ยว
มีน้ำนะกระโดดลงมาดิ
กล่องคราฟอยู่ตรงนี้เดี๋ยวทำที่ขุดก่อน
อ๋อ
ถ้ำมันก็ต้องมีถ้ำเหรอวะ
นี่เป็นเครดิตโหมดแล้วเหรอ
ฮะไม่แบบเราเล่นเอาชีวิตรอดเดี๋ยวเราทำที่ขุด pickaxe ก่อน
วิมีถ่านหินตรงนี้ด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิเหล็ก
โอ้เยี่ยมโอ้โหลงถ้ำทีนี้ได้หลายอย่าง
เหล็กเหล็ก เนี่ย
แต่มันจะมืดแล้วอะเอ้ยแต่อยู่ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยตรงนี้มันมีน้ำอยู่
ถ้ำต้อง ปักเอาของว่าจะเอาของว่าเดี๋ยวค้าไปให้ต้องมีดาบด้วยอยู่แล้วเอาของวะ
ก็
ดาบก่อน
ไม่มี
เอาดาบ
เอาดิ
อุปกรณ์ป้องกันตัว มึงเอาดาบไหมไม่เอาหรอกรู้มึงมีแล้วไม่เอา
เอาดิ เอา มันมีเด็กที่คูด
เราทำที่ขุด อ๋อเอาได้เดี๋ยวทำดาบให้เอาดาบไม้นะเรา
เออเถียงปลั๊กเหรอทำไมคุณต้องเถียงปลั๊ก
โอเค
ใช่เขียนปลั๊ก
ของอาหารพร้อมมืดด้วยเดี๋ยวปรับแสงสว่างโอ้ปรับเต็มแล้วอ่ะ มันมืดอ่ะมีฐานปะปักข้างล่างอ่ะเดี๋ยวกระโดดลงไปเลยได้ไหม ขอกระโดดลงไปเลยแล้วกัน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ฮึด เกือบไม่รอดเอ้ยปักมันมีซอมบี้ไหมสำรวจดิแล้วฐานไม่มีเลยเหรอโอ้ยโทษ
อืม ไม่มีถ่าน
คิดว่าไม่ใช่คนเลย
เราไม่เอาถ่าน
ปักเล่นมุกอะไรก็ได้สักมุกหนึ่ง เมื่อกี้เล่นกับเกมไปแล้วเกมเขาตอบได้
จริงเหรอ
ฉลาด เล่นกับเกมมาเมื่อกี้เกมแม่งตอบได้เว้ย
ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
มัน เดี๋ยวเล่นกับปักดีกว่าปัก ถามว่า พระอาทิตย์กับเชียงใหม่อันไหนใกล้กว่ากัน
วีเฮียสเกล
ตอบดิ
พระอาทิตย์กับเชียงใหม่ก็พระอาทิตย์ดิ
ไม่ใช่เอ้ย ไม่ใช่รู้ไหมอะไรไกลกว่ากัน
อะไร
เชียงใหม่ไกลกว่า เพราะว่า คุณอะมองเห็นเชียงใหม่เหรอมองตื่นมามองเห็นแต่พระอาทิตย์เชียงใหม่มองไม่เห็นเชียงใหม่ต้องไกลกว่าพระอาทิตย์ โอ้ปักไม่ไหวเลยโห
ได้ข่าวว่าผมก็เดาถูกแล้วนะ
ก็ถูกไงใครบอกผิดล่ะ
อ๋อไม่ตัดต่อมุกว่างั้นอ่ะ
ไม่ตัดต่อก็คือแป๊กแล้วก็คือแป๊กก็ไม่แก้เพราะว่าก็ยอมรับว่า
อ๋อไม่แก้แค่โอม
เล่นว่าก็ยอมรับว่าเล่นแป๊กไง เดี๋ยวมีท็อตนะ
แต่ผมเดามั่วนะเมื่อกี้รู้สึก
เรามั่วแล้วรู้ได้ไง
ไอ้ปลั๊กมันได้ยินผมไหมเนี่ยถามมันดิ
ปักได้ยินเกมปะ
ได้ยิน
โอเค
ปักกูมีทอตแล้วปักทีพีมานะถ้าจะลงถ้ำรออยู่
เอ้ยอยากเปิดเพลงอ่ะได้เปล่า
ไม่ได้เปิดได้ต้องเบาๆอ่ะเปิดแล้วต้องร้องด้วยนะ
ได้ปะล่ะ โอ้โหจริงเหรอ
วีเฮียเกิดมา
ถ้าเปิดแล้วไม่ร้องฮะ
เจอซอมบี้แม่งเลยฮะอ้าวตาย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 อีกรอบแล้ว
ต้องร้องด้วย
เสียง
ตายอีกรอบแล้ว
ใครวะ
ให้ปักช่วยร้องด้วยปักก็
ไม่อยากร้องเท่าไหร่
อยากร้องเพลง ไปเอ้ยปักเอา
ตึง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 
ลง dungeon นี้ก่อนนะ
เออโอมลงมาคนเดียวก่อนเลย ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราทำทางก่อน
การจะตาย
ตึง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 
เสียงอะไรวะ ไม่ออก
ไม่ใช่ละ
ตายรอบสอง
ตรงนี้ก็มีเหล็กโหลงถ้ำนี่ได้หลายอย่างจริงคุ้มค่ามาก
คุ้มครับคุ้มลงครับ
ลงถ้ำนี่คุ้มมาก เอาคุณเกมบอกคุณเกมจะร้องเพลงให้ฟัง
ใคร เอาจริงอ่ะผมบอกตอนไหนอ่ะ
ตบมือตบมือ
ผมบอกตอนไหนครับผมงงปั๊บ
ตบมือ เขาตบมือแล้วทำไมร้องนี่ไม่ใช่นะ
เอาเพลงอะไรอ่ะเอาเพลงอะไร
เอาเพลงที่ถนัดที่สุด
ขนาดที่สุดเลย
ตรงไหนมีเหล็กบ้างวะตรงนี้มีถ่านนะ ในรอบ
<coughs> แย่เพลงที่ถนัดที่สุดไม่มีอะ
ตา เพลงอะไร
ไม่มีเพลงอะไรเลยหรือเปล่า
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ไหนเปิดฟัง
โอ้ตั้งแต่รู้จักกันมา2 ปีคุณก็รู้ไง
อ๋อคุณไม่เคยร้องเพลง
มันร้องยากมากเพลงนั้นแต่ผมไม่อยากร้อง
เพลงอะไรอ่ะร้องมาเลย
ไอ้ผมมึงแรปไหมล่ะ
เอาได้นะเอามาเลยวะเอาได้
โอ้พอพูดแรปทีนี่โอหมกเหงื่อตกเลย
หรือเปล่าสิทธิ์ใคร
หนึ่ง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 
สิ่งซิมแรดกำลังคลาสสิกนะเนี่ย
ชวนแม่งมาห้องนี้ไปละ
ไม่ได้เอ้ยถ้ามันออนปะล่ะ
มันออนอยู่มันเล่นฮอนอยู่
ชวนมาเลยบอกขอเวลาแป๊บเดียวมาช่วยกันร้องเพลงออก
ไม่เอาอะ โอเค
YouTube หน่อย
เอาไอคนนั้นนี่โอ้โหจอมมุกเลยอะ
เอ้ยชวนมันมาเผื่อดังคลิปนี้โอ้โห part นี้นี่คนมาเยอะสร้างสีสันแล้วไม่ได้ลงทงลงถ้ำกันแล้ว เกมชวนมาเลย
จะมารอเขามา
มันรับปะ
ไม่รู้นะผม
ไม่บอกไปด้วยว่าโอมชวนมาใคร
ก็ผมบอกไงผมบอกแล้วผมบอกว่าโอมเขาขอร้องให้คุณไปไม่รู้นะเขาเล่นฮอนอยู่อะไรป้อมป้อมไม่รู้ ผมไม่ได้เล่นฮอนนะผมหน้าตายผม
อ้าวเขาไม่มาปะ เขาไม่มาใช่ปะ ไม่มาเกมร้องเลย นี่ร้องแล้วเหรอ เพลงอะไรวะจะได้ช่วยเนี่ยคุณ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะแล้วแต่เลย
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้คุณ ได้หมดอ่ะ
เออ จากคนนี้
ไม่เอา
ไม่ใช่ละ
เอ้ยของใครเอ้ยของไอ้ปาร์คปะเนี่ยโอ้โหตกเต็มถ้ำเอ้ย skeleton อ๋อได้บูแล้วว่ะ
พวกเราถูกสเกเลตันยิงตายเอง
นี่
เพลงอะไร
เพลงอะไรจัดมาเลยเกม ของมันเว้ย